นั่งแล้ว
FC ให้นาวีฟังน้ำกันเอ่อคุณจันเพนสืบเสาะจบจากออสเตรเลียห้าพันนะคะ แล้วก็คุณอะไรเนี่ย คุณเกเกษรีหนึ่งร้อยบาท คุณรัตนา แก้วจันสองร้อยบาท คุณ
นั่งไม่เปลี่ยน
ศรีเมืองรัตนะ
นั่งกันเพิ่นโอ้เพิ่นทายว่านั่งหรอก
อืมตัวนั่ง
FC กรุงเทพหนึ่งพันบาท
จะเฝ้านั่งก็ได้
คุณหนูเพียร
ธรรมชาติ
ศรีหนองว่าห้าร้อยบาท คุณวีแก้ว แก้วโยงนะคะสองร้อยบาท คุณอัญชลี ให้ทำบุญสองร้อยบาท ให้นาวีสี่ร้อยบาทนะคะ คุณกิตติ FC จากกทมหนึ่งพันบาท คุณบรรจง บุญโสมสองร้อยบาท คุณสุภาพตั้งสิริประภาสองร้อยบาท คุณวินัยสองร้อยบาท คุณรัตนาชาลีสองร้อยบาท คุณช่องนนทิยาพารวยสองพันบาทนะคะ แล้วก็คุณคุณเพนสิริสามร้อยบาท รวมเป็นเงินทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทถ้วนนะคะ จะมอบให้นาวีนะคะมันก็น่าถือกล่องให้ก่อนนะ สองตัว
เดี๋ยวผมปิดใส่แมสกัน
ให้นาวีใส่แมสก่อนนะ
เออใส่แมสสักเกียร์
ค่ะตามไล่ซื้อเนี่ยนะคะเด้อเรากันเรากันนับเบิ้งบวกเบิ้งมาตรงกันบ่นะคะไล่ซื้อข้างหน้าก็ข้างหลัง
น้องแดงใส
ไม่ต้องเป่าบ่ล่ะ
ในนี่มีแต่เงินนะคะเด้อบ่แม่นซองเปล่าค่ะ
อ่าบ่
มีแต่เงินล้วนๆนะคะ
เอาที่
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ
เขาก็ขอเบิ่งเงินแน่เนาะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ
นะคะจาก FC แล้วก็เพิ่นก็จะโอนมาอยู่วันจันทร์ก็จังจะเอามาให้อีก หลังจากนั้นอาจจะเป็นบัญชีนาวีนะคะนนทิยาก็สิให้โอนไปบัญชีนาวีจังค่อยคุยกันว่าหมายเลขบัญชีนาวีตัวใดนะคะ
เดี๋ยวจะคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
แบบนี้กล่าวกล่าวคำอวยพรกับ
แฟนครับ
FC นะคะ
ครับก็ขอขอบคุณหลาย ๆ นะครับที่สำหรับเงินทำบุญเรื่อยให้นะที่ใส่เนาะงวดหน้าก็ขอให้มันมาน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ขอให้โชคดีร่ำรวยๆทุกคนเนาะผู้ใดว่าถือก็เอาไหมเนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆให้มันมานให้เรื่อยๆ
สิมานได้สิมานได้ สิมานได้หรือบ่มานได้ก็อยู่กับผู้นี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับครับฝันดีแล้วสิบอก
ครับผม
ครับผม
บ่ทันได้ฝันบ่ค่ะ
นั่งอยู่ ก็เอาไว้
วันที่สามมันบอกมึง
ครับใกล้ๆสักหน่อยแล้วปั้นแม่นๆแล้วสิบอกเนาะ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าบัตรนี้บัตรบัตรเทื่อนี้จากมื้อนี้เป็นต้นไปเนาะ
ครับ
อ่าทางช่องของเราทั้งสามช่องสี่ช่องนี่สิขอเอาเลขที่บัญชีของนาวีนี่
ครับ
ขึ้นหน้าจอ
ครับ
ให้พี่น้องโอนผ่านเขาโดยตรงเลย
ครับผม
นะครับ โดยบ่ให้ผ่านแอดมิน
ครับ
นะครับ
บ่ให้ผ่านช่องนนทิยา
เพราะว่า อ่าบ่ให้ผ่าน
ครับ
ให้ผ่านนาวีเลยคนเดียว
จักช่องสิให้ผ่านเข้าบัญชีของนาวีเลย เพราะว่าเอ่อทางช่องของเขาก็สิมีภารกิจหลายอย่าง
ครับ
อาจสิบ่สะดวกในการที่ว่าเก็บรักษาให้
ครับผม
เนาะครับเนาะ
ครับ
ก็สิโดยตรงเลย โดยสิขึ้นเลขที่บัญชีขึ้นหน้าเอ่อขึ้นหน้าจอขึ้นใต้คลิป ให้พี่น้องเพิ่นโอนเข้าเลยผู้ใดอยากร่วมทำบุญ อยากเอ่อบริจาค
ครับ
อ่าปัจจัยมาซอยในงานต่างๆ กิจกรรมต่างๆของพี่น้องนะครับ
นะ
แต่ว่าก็อันที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินนี่นะครับก็ให้เพิ่นได้เป็นผู้บริหารโดยตรงเพิ่นสิฮู้ว่ามีเงินหน่อยเงินหลายส่ำใด
ครับ
นะครับ ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับงานบ่ายงานเอ่อต่างๆของเพิ่นนั่นล่ะกิจการต่างๆของเพิ่น
ครับ ครับ
เอ่อแต่ก็ได้ยินข่าวอยู่นะครับว่านาวีเพิ่นสิไหว้ปู่นะครับ แต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิไหว้ในรูปแบบใดหรือว่ามื้อใดนะครับ เดี๋ยวก็ฟังจากเพิ่นเองเนาะครับเนาะ
ครับก็จะเป็นวันพุธนะครับ วันพุธตอนเช้าฝ่ายตอนเช้า
วันพุธวันที่เท่าใดค่ะ
เอ่อมื้อนี้วันที่อะไรแล้วบัดนี้
มื้ออื่นวันจันทร์วันที่สี่
วันพุธวันที่หกแม่นบ่ค่ะ
สี่ห้าวันที่หกครับวันพุธวันที่หก
จักโมงค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็สิมาบางส่วนนะคะ FC บ้านใกล้
ประมาณ สองโมง
สองที่สาม
สองโมงกว่าๆนี่ล่ะเก้าโมงนี่ล่ะ
วันพุธนี่เป็นวันที่หกแม่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับพุธที่ฮอดนี่ล่ะ
อ๋อครับ
ครับ เช้าวันพุธครับผมผู้ใดสิร่วมทำบุญก็มาได้
ผู้ที่เพิ่นอยากมาร่วมนำนี่เพิ่นซื้อผลไม้อิหยังมาได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
ได้
คือคือเพิ่นซื้อผลไม้ซื้อหยังมาไหว้นำเนาะค่ะเนาะเพื่อเพิ่นอยากมีส่วนร่วม
ครับ ครับ ผมก็สิซื้อหัวหมูซื้อผลไม้มาไหว้นะครับ ที่เพิ่นเคยขอไว้เนาะ
ค่ะเคยเว้าไว้
เอ่อ บอกว่าอยากกินหัวหมูผมก็ซื้อบ่กลับมันดอกตัวเก่าก็บ่ได้สิครับเพิ่นก็บอกหางว่าผมว่าก็เจ้าของซื้อก็มีแต่บอกตัวเก่ามันก็เลยบ่ได้ถือจักเที่ย
ค่ะ
อืม
ครับ
งวดที่ผ่านมาได้ยินว่านาวีบ่ได้ซื้อบ่ซื้อจักบาทเลยแม่นบ่คะ
บ่งวดนี้ก็บ่ได้ซื้อจักบาทเลย
ค่ะ
ครับเป็นจั่งซั้นล่ะ
บ่ซื้อ
ที่บ่ซื้อนี่คือว่า
เหตุผล
อยากให้
เสียสละบ่หรือจั่งใด
เสียสละครับ บอกว่าให้ FC เพิ่นถูกซะ
อ๋อ
ครับ
คันคันผู้เจ้าของผู้ฝันซื้อ
ซื้อแล้วมันมันเป็นไรตังค์
โอ้ย้านย้านผู้ย้านเปิ้น
ครับอยากเป็นครับ
เออย้านเปิ้น
ครับ
เพิ่นย้านเปิ้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยบ่ซื้อบ่ลงทุนว่าง่ายๆ
ครับ ครับ บ่ บ่บ่ลงทุน
ให้พี่น้องลงทุนโดยเพิ่นเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ ก็เลยบ่ซื้อนะ อยากให้พี่น้องเพิ่นถูกซะ
ครับโอ้สาธุสาธุ <laughs>
ยอมว่าเออ ครับ
ได้ยอมเสียสละให้
ยอมเสียสละคือว่าให้เพิ่นถือก็แม่นเราซื้อย้านมันเป็นได้ตังค์จั่งซี้นะ
เอ่อยอมเสียสละ ครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าเออผมผมก็เว้าก่อนสิเลขสิออกที่เพิ่นจะมาสัมภาษณ์ก็เลยไหว้พระไหว้เพิ่นบอกเพิ่
ค่ะ
อืม
นว่าให้มาบอกเด้อคันแม่นว่าแม่นผู้ข้าสิบ่ซื้อ
ครับ
ให้เพิ่นซื้อซะ
ครับ
ครับก็เลยบอกไว้ว่าจั่งซั้นน่ะก็เลยบ่ซื้ออีหลี
ครับ
บาทเดียวก็บ่ได้ซื้อ
อืม ครับผมโอ้สาธุ
ครับ
สาธุนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเสียสละให้พี่น้องโดยตรงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
อืม
ย้านเลขเคลื่อนเพิ่นเลยบ่ยอมซื้อเลยนะคะนาวีบ่ซื้องวดที่ผ่านมานี่บ่ซื้อ
ย้านเลขเคลื่อน ครับ ครับ
ปกติปกติที่อ่าทางช่องของเรานะครับ
มันก็
ไปติดตามผู้นั่นผู้นี้เกี่ยวกับความฝันเนี่ยส่วนมากเขาเจ้าสิฝันล่างหัวเลขเด้ฝันต่องวด
ครับ ครับ
แต่ว่านาวีบ่ได้ฝันบ่
ฝันอีหยังบ่ค่ะ
ฝันบ่บ่ได้ฝันนะ
อ๋อบ่ได้ฝันเลย
คือว่ายัง เนาะคิดว่าเออฝันอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ฝันเกี่ยวกับเลขจั่งซี้นะ
อ๋อบ่ได้ฝันเกี่ยวกับเลขฝันว่าจังไดเนาะครับ
บ่ได้บ่บ่ได้เกี่ยวกับเลขที่ว่าฝันเห็นปู่บ่ค่ะ
ก็ฝันอยู่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเพิ่นว่าได้จักบาทแล้วเพิ่นว่า
เออเพิ่นถามมาได้จักบาทติ
ปู่บ่ค่ะว่าถามมาได้จักบาท
เออ แม่นได้จักบาทแล้วก็เออเดี๋ยวเพิ่นก็เอามาให้ซั้นดอก
อ๋อเพิ่นย้านเพิ่นย้านย้านนั่น
เออ เพิ่นย้านลูกเพิ่นบ่ได้
ครับ
เพิ่นย้านนาวีบ่ได้ว่าได้จักบาทเขาเอามาให้ไปผู้ที่ไอ้ถูกนำนั่นบ่ค่ะอ๋อเพิ่นถามแบบ
ครับ ครับ ครับ
อ๋อ
ตามนั้นก็ว่าให้
นั้น เป็นตาได้กินหัวหมูบ่ประมาณนี้บ่ค่ะอ๋อ
ครับครับ เป็นตาได้กินบ่ได้จั่งซี้ล่ะก็ทำนองนี้ก็
อ๋อ
โอ้เพิ่นคิดนำปานนั้นตัวนี้เนาะ
คิดนำค่ะกินนำปู่ก็ได้เนาะ
ครับ ครับ อืมเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะว่าได้จักบาทแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ อ๋อได้จักบาทแล้ว
ครับ
อ๋อครับอืมเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเนาะ
เป็นห่วงเนาะย้านนาวีบ่ได้นะคะสาธุ
ครับ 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 เพิ่นก็มาถามซั้นล่ะ
ค่ะ
เป็นตาได้กินบ่ล่ะเพิ่นว่า
โอ้ได้กินอยู่เด้อปู่เอ้ยได้กินอยู่
บ่เออได้กินอยู่ได้กินอยู่เพิ่นบอกแล้วว่าจะมาให้อยู่ว่าเออครับ
มาให้แล้วก็เลี้ยงคือกันน่ะนะคะ
ครับ ว่าอุตส่าห์บ่ซื้อเนาะเพิ่นว่าเจ้าบ่ซื้อเจ้าก็แม่นซื้อเจ้าก็สิได้หลายอยู่แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกให้เพิ่นถือซะ
ค่ะค่ะ
ครับ แต่เพิ่นให้มาหลายๆงวดก็บ่ซื้อจักเที่ยครับ
ค่ะ
โอ้ฟังจากความฝันของนาวีอยู่นี่ผู้เพิ่นสิให้อีกอยู่เด้เนาะ
ครับ
คันเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยปานนี้เพิ่นเพิ่นสิให้
ให้อยู่ดอกเพิ่นว่าสิให้อยู่
เพิ่นว่าสิให้อยู่แม่นบ่ค่ะ
อีกอยู่สาธุเด้อปู่เด้อ
แม่นเพิ่นว่าสิให้อยู่เพิ่นว่า
มันมีจั่งซี้แหมค่ะ
อืม
มี FC ส่วนหนึ่งที่ว่าเพิ่นเพิ่นถูกน้อยแล้วก็หักบ่เหลือแหมเพิ่นก็เลยว่า
ครับบ่เป็นหยัง
งวดนี้ไหว้ปู่แล้วก็อยากให้นาวีสื่อสารปู่ว่าขอให้ลูกให้หลานสามโตจักงวดแหน่ค่ะ เพิ่นฝากมาฝากเว้ามาเพราะเพิ่นอยู่ทางไกลเพิ่นมาบ่ได้นะคะ
ครับ ครับ
โอ้ฝากเป็น
อัน
ขอขอสามโตแหน่
ความเว้า
ครับ
งวดนี้ค่ะนาวีสื่อสารกับปู่ได้
ครับ ครับ
ซอยลูกซอยหลานแหน่หนี้สินหลายเพิ่นก็ฝากมาเว้าจั่งซี้แหมค่ะนาวีคิด
อัน จริงๆล่ะว่าสิบอกอยู่เดะ
ค่ะค่ะ
อัน
อืม
171ว่าสิเว้าอยู่แต่ว่าหั้นว่าย้านมันหลายโตอะนะ
ค่ะ
ก็เลยบ่เว้า
อืม
ค่ะ
ครับ
มัน
แต่แต่จริงๆน่ะว่าสิเว้าแล้วคิดไปคิดมาก็บอกบอกตัวเดียวนี่ล่ะบอกอันเดียวกันนี่ล่ะ
ม อืมจั่งใดมันก็คล้ายๆกันอยู่ติ
ครับมันก็คล้ายๆกันว่าสิเว้าแล้วก็เลยว่ามันสิว่ามันสิหลายโตเกินไปก็เลยบ่เว้าอะนะ
ครับ
ครับ
อื ม
ก็เสียดายเด้นอนบ่หลับเบิดคืนเลยว่าน่าสิเว้านะ
เพราะว่าเลขเพราะว่าเลขหนึ่ง เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดตัวเดียวกัน
แม่นเพราะว่า
ครับ
เนาะ
หนึ่งมันจะเป็นเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
ครับ
อืม
ว่าสิเว้าแล้วครับนอนบ่หลับเบิดคืนนี่เด้เมื่อคืนนี่บอกกับเมียบ่หลับเลยคิดคิดเสียดายว่าน่าสิเว้านะ
คิดเสียดายน่าสิเว้าเขาเจ้าเลยสิถือ
อ๋อ
เออ เขาเลยจะถือสามตัวตรง
สามโตแมันบ่
ครับ
จริงๆน่ะเพิ่นก็ให้อยู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะ
อืม ครับ
ครับ
โอ้เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งนั่นติ
แม่นครับแต่ว่าบ่เว้า
เอา
อ้าว
คือไปบอกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดซะนะ
แต่ที่แรกเพิ่นก็ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดแต่ว่าเพิ่นก็แม่นว่าทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาไปซะส่ำนี้ก็ได้เพิ่นว่า แต่ว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งน่ะเพิ่นลบออก
อืม
คือว่าเอาไปส่ำนี้แหละ
โอ้ ที่ว่า อั่น จำบ่ได้นั่นบ่
แม่นแต่ว่าเพราะว่ามัน
โอ้
โอ้เสียดายเนาะ
อยากมันหลายโต
ยเนาะ
อยากมันหลายโตเลยบ่เว้า
เลยบ่เว้า
ครับ
อืมเสียดาย
เลยเว้าแต่เจ็ดหนึ่งเจ็ด
แต่ว่าเพิ่นให้เขียนให้น่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดน่ะแดงยังครึ่งเลยไปตลาดบอกกับเมียว่าเพิ่นให้แดงยังครึ่งเลยเด้
ค่ะ ค่ะ
เขียนให้แดงยังครึ่งเลยว่าตัวบักใหญ่เลยว่าให้เบิ่งเอา แต่ว่าน้ำเมียอยู่ว่าเพิ่นให้หนึ่งเจ็ดหนึ่งนำแต่ว่าบ่อยากบอกไว้บอกไปมันสิหลายโตเนาะบอกกับเมีย
เว้าไปสิหลายโตเลยบ่เว้า
เลยบ่เว้าก็เลย
โอ้ยเนาะ
ครับเลยบ่เว้า
ครับก็สรุปว่างวดต่อไปนี้นะครับ
นอนบ่หลับเบิดคืนคิด
พี่น้องก็มาตามนาวีคือเก่าเด้อครับ เด้อเพิ่นว่าเพิ่นฝันหยังเห็นเท่าใดเพิ่นสิบอกให้หมดบัดที่นี่นะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นบอกบ่หมดนะครับ เพิ่นว่าตัวเลขก็ตัวเดียวกันอยู่ แต่ว่าก็หาบคนละหาบเนาะครับเนาะ
เสียดายนอนบ่หลับเบิดคืนเสียดาย
อ่าอันหนึงหาบหนึ่งอันหนึงหาบเจ็ดนะครับ
นิดหน่อย
ก็แต่ว่ากับพี่น้องก็โชคดีกันหลายอยู่นะครับ เพราะว่าผู้ตัดก็มีเนาะครับเนาะอ่าผู้ที่ท่านได้โชคดีก็ตามต่อเด้อครับ เด้อในงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2564 นะครับ งวดต่อไปนี้นะครับนาวีเพิ่นสัญญาว่าสิบอกหมดทุกโตนะครับ
ว่าแต่ผมบอกตัวได้แน่
ก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชม
บอกว่าแหละ ก็ตามมาเนาะ
นะครับ ผมทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อครับ เด้ออยู่ดีมีแฮงแล้วก็โชคดีโชคมานำกันสู่ผู้สู่คนร่ำๆรวยๆครับสวัสดีครับ
ครับ